เฮ็ดกับข้าวแลงแล้วพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวก็สุกแล้ว เนี่ย บรรยากาศดีเด้อมื้อนี้ พู้นเห็นดวงจันทร์อยู่ เมฆบางๆ พอพอมีโอกาสเผาเราก็เผาออก เหลืออีกหนึ่งกองทางโน้นนี่ นี่ ขุดตากแดดไว้ซะก่อน เสียงรถมันเกี่ยวข้าว จั่งสิจัดการกองนี้ ยังบ่แห้งดีปานใด เสียงเกี่ยวข้าวอยู่พู้น หน้านี้ก็สิได้ยินแต่เสียงเกี่ยว เกี่ยวข้าวแหล้วเนาะ เพิ่นให้เพิ่นตัดหญ้าออกให้ แต่ย่างได้แหน่บัดนี้บ่ย้านปานใด น้ำเริ่มใสเดะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนเซาตกเนาะ น้ำก็เริ่มใส เพิ่นพากันโครงการหม้องนั่งเล่นยามมื้อแลงเพิ่นว่า ฮอดแต่บ่มานั่ง <laughs> มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะพี่น้อง ทางใต้ก็เป็นป่าอ้อย น้ำลึก ลึกมาก สามเมตรกว่าพู้น ลึกแรง บรรยากาศยามแลง เราก็ใช้น้ำโซลาร์เซลล์พี่น้อง สบายสบาย มันจะได้ไม่ได้จ่ายค่าไฟแพง สิไหม้ให้บ่บุล่ะ เที่ยวตัดละเที่ยวตัดยังว่า หญ้าขึ้นไว หน้าฝนเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ เนี่ย ให้เพิ่นตัดออกนี่ ทำความสะอาดออกตรงนี้นะ ให้มันเปลี่ยน เจ้าหน้าที่ว่าเกี่ยวข้าวเด้ นั่น ข้าวมันนี่เปลี่ยนสีแล้ว ต้นข้าว รวงข้าวเปลี่ยนสีแล้ว อื่นให้เพิ่นตัดลงมาพี่ นั่นไง เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ล่มกับปานนั่น เพิ่นงามมันก็ล่มแหละเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนาก็สิประมาณนี้ บ่มีอิหยังโลดโผนเปลี่ยนแปลง น่าตื่นเต้นดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ธรรมดานี่แหละ ไปเรื่อยๆ มีก็กิน บ่มีก็กินคือเก่า ยังบ่ได้เก็บ ยังบ่ได้เมี้ยนอยู่ ยังไม่เสร็จ เฮ็ดไว้ซะก่อน ดินแห้งจักหน่อยพู้นล่ะ จั่งสิหาแกลบมาใส่ว่าซั้น พู้นเสียงเพิ่นเกี่ยวข้าววืนๆอยู่พู้น รถเกี่ยวข้าวก็สิแย่งคิวกันพู้นแหละเนาะ ช่วงนี้ ช่วงแดดนี่ไผก็อยากเกี่ยวเดะคันเหลืองเนี่ย บ่รอแล้วเพราะว่า พายุอีกสองอันพู้น อยู่ไปตามประสา น่ะ ฟืนมันบ่คือแนวอื่น เราต้องคอยเบิ่ง ถ้าดังฟืนน่ะ กำลังเดือด กำลังเดือด นี่ กำลังเดือดค่ะ เพราะว่า ต้มยำ ต้มเล้งหมูพี่น้อง ต้มยำเล้งหมู ต้มไปเปื่อย เราก็ปรุงรสแซ่บๆ ให้เปื่อยก่อนค่อยปรุง เราก็ตักฟองออก กินฮอดมื้ออื่นพู้นเดะนี่ มันสิ มันสิเบิดสองคนหนึ่ง แล้วก็ทำไว้อย่างนั้นแหละ มีตอนบักใหญ่ ต้มเล้งหมู ให้เปื่อย แล้วค่อยปรุง บ่ไหม้ดอกคือ โอเคพี่น้องจ๋า ส่ำนี้ซะก่อน พู้น แสงแดดร้อนแท้มื้อนี้ จนค่ำ